พวกเราชาวชลประทาน ทำงานเพื่อแผ่นดินไทย
ให้พิจารณาสร้างอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กตามลำน้ำสาขาใหญ่ๆบริเวณต้นน้ำแม่แตงอาทิห้วยแหลมห้วยน้ำงุมห้วยแม่จอกหลวงและห้วยแม่เลาเพื่อช่วยเหลือการขาดแคลนน้ำของชลประทานแม่แตงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูแล้งเพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในระยะที่โครงการเขื่อนกักเก็บน้ำยังไม่ได้ทำการก่อสร้างห้วยแม่จอกหลวงซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียงมีความเหมาะสมจึงเป็นที่มาของการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่จอกหลวงและสำนักงานที่ตั้งโครงการชลประทานเชียงใหม่ โครงการชลประทานเชียงใหม่สำนักงานชลประทานที่หนึ่งกรมชลประทานมีหน้าที่รับผิดชอบวางแผนควบคุมตรวจสอบการดำเนินการส่งน้ำและบำรุงรักษาของพื้นที่ที่รับผิดชอบและควบคุมการดำเนินงานของกรมชลประทานภายในเขตจังหวัดเชียงใหม่รวมถึงการดำเนินการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำการเกิดอุทกภัยตลอดจนการวางแผนงานส่งน้ำระบายน้ำและบำรุงรักษาจัดทำสถิติข้อมูลเกี่ยวกับปริมาณน้ำท่าน้ำฝนและปริมาณน้ำที่ส่งเข้าพื้นที่โครงการชลประทานที่รับผิดชอบส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนดำเนินการจัดการข้อร้องเรียนและข้อเสนอแนะจากประชาชนรวมทั้งปฏิบัติงานร่วมกับหรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง
รับผิดชอบงา
โครงการชลประทานเชียงใหม่ในการสร้างความมั่นคงด้านน้ำให้กับจังหวัดเชียงใหม่มาจากวิสัยทัศน์ของกรมชลประทานที่มีคำสำคัญคือการสร้างความมั่นคงซึ่งวิสัยทัศน์เขียนไว้ว่ากรมชลประทานเป็นองค์กรอัจฉริยะที่มุ่งสร้างความมั่นคงด้านน้ำ Water Security เพื่อเพิ่มคุณค่าการบริการภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ จากวิสัยทัศน์นี้เองโครงการชลประทานเชียงใหม่ได้นำมากำหนดเป็นยุทธศาสตร์สำคัญไว้ทั้งหมด ห้า ด้าน
ประโยชน์สู่ประชาชน
โครงการชลประทานเชียงใหม่ก็ได้นำวิสัยทัศน์ของกรมชลประทานเข้ามาดูแลพี่น้องประชาชนชาวเชียงใหม่ ซึ่งยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่ เราได้วางไว้ก็คืออย่างแรกในเรื่องของการพัฒนาแหล่งน้ำนะครับ พัฒนาแหล่งน้ำเพิ่มพื้นที่ชลประทาน ยุทธศาสตร์ที่สองเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้น้ำ การบริหารจัดการน้ำให้เกิดความสมดุลทุกภาคส่วน ตลอดจนในเรื่องของน้ำสำหรับการรักษาระบบนิเวศของจังหวัดเชียงใหม่และการผลิตน้ำประปา ยุทธศาสตร์ที่สามก็จะเป็นในเรื่องของ การที่จะสร้างความเชื่อมั่นในการที่จะบรรเทาภัยจากน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมน้ำแล้งที่สำคัญอีกอันหนึ่งในปัจจุบันคือน้ำเสียและยุทธศาสตร์ที่สี่ก็จะเป็นในเรื่องของการมีส่วนร่วมนะครับกลุ่มผู้ใช้น้ำต่างๆที่มี ส่วนในการใช้น้ำนั้นก็จะมีการประสานงานนะครับการสร้างความเชื่อมั่นในเรื่องน้ำเพื่อสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นกับกลุ่มผู้ใช้น้ำภาคส่วนต่างๆสิ่งสำคัญประการสุดท้ายก็คือการที่จะนำเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาใช้ ในส่วนของการบริหารจัดการน้ำไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพยากรณ์การเตือนภัยจากน้ำซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนที่จะสร้างให้เกิดความมั่นคงด้านน้ำให้เกิดขึ้นกับจังหวัดเชียงใหม่
โครงการชลประทานเชียงใหม่แบ่งงานภายในออกเป็นหนึ่งงานสี่ฝ่ายและฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาประกอบด้วยงานบริหารทั่วไปฝ่ายวิศวกรรมฝ่ายจัดสรรน้ำและปรับปรุงระบบชลประทานฝ่ายช่างกล ฝ่ายปฏิบัติการสูบน้ำและฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่หนึ่งถึงที่แปดครอบคลุมทั้งยี่สิบห้าอำเภอของจังหวัดเชียงใหม่ การบริหารจัดการน้ำมีเครื่องมือสำคัญสำคัญอยู่สามอย่างได้แก่อ่างเก็บน้ำฝายและประตูระบายน้ำ เครื่องมือทั้งสามอย่างที่ว่ามีความสำคัญในการจะสร้างให้เกิดประโยชน์ในพื้นที่ชลประทานได้
การบริหารจัดการน้ำนะครับที่โครงการชลประทานเชียงใหม่เนี่ยได้ดำเนินการนะครับเพื่อสร้างความมั่นคงด้านน้ำให้กับจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่ก็มีลุ่มน้ำสำคัญก็คือลุ่มน้ำปิงตอนบนลุ่มน้ำโขงเหนือหรือลุ่มน้ำฝางนะครับแล้วก็ลุ่มน้ำสารวินบางส่วนเนี่ยนะครับเราได้สร้างเครื่องมือในการบริหารจัดการนะครับในการพัฒนาแหล่งน้ำไว้ อาทิเช่นเขื่อนเก็บน้ำอย่างที่เราได้ทราบกันดีก็คือเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนนะครับแล้วก็เขื่อนแม่กวงอุดมธารานะครับ สำหรับอ่างเก็บน้ำขนาดกลางนะครับที่โครงการชลประทานเชียงใหม่ได้รับผิดชอบนะครับก็มีสิบสามแห่งนะครับปริมาณน้ำเก็บกักรวมหนึ่งร้อยสามล้านและก็อ่างเก็บน้ำขนาดเล็กในส่วนของโครงการขนาดเล็กอันเนื่องมาจากพระราชดำริอีกหนึ่งร้อยสิบหกแห่งปริมาณน้ำเก็บกักรวมหกสิบหกล้านจะเป็นน้ำต้นทุนนะครับสำหรับการ ทางด้านการเกษตรนะครับแล้วก็การอุปโภคบริโภค รวมพื้นที่ที่บริหารจัดการน้ำในส่วนของลุ่มน้ำปิงทั้งหมดก็ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ไร่นะครับ
เครื่องมือสำหรับการบริหารจัดการน้ำเครื่องมือแรกอ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำแม่โกนเป็นโครงการอ่างเก็บน้ำขนาดกลางที่ดำเนินการก่อสร้างโดยกรมชลประทานเริ่มก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก แล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่บ้านเหล่าตำบลป่าในอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ขนาดอ่างมีปริมาณน้ำเก็บกักที่ ห้ ห้าจุดห้าสาม ล้านลูกบาศก์เมตร เก็บกักน้ำสูงสุดได้ที่ปริมาณ หกจุดเจ็ดสอง ล้านลูกบาศก์เมตร ส่งน้ำเข้าสู่พื้นที่การเกษตรจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย ไร่ พื้นที่เกษตรกรรมสุดลูกตาทั้งสองฝั่งด้านท้ายอ่างเก็บน้ำแม่โกน เป็นนาแปลงใหญ่ที่เป็นต้นแบบการปลูกข้าวแบบเปียกสลับแห้ง นายสุพันธ์เปราะนาคประธานกลุ่มผู้ใช้น้ำอ่างเก็บน้ำแม่โกน พูดถึงอ่างเก็บน้ำแม่โกนกับการทำนาแบบเปียกสลับแห้งว่า
อ่างนี่ประมาณสัก สามสิบกว่าปีแล้วก็ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดก็เริ่มเริ่มงานนะถ้าบ่มีโหแต่ก่อนนี่มันยังผมเขานี่ก็ต้องไปยากการในปุ่นกันในเมืองบ่กะทำงานก่อสร้างนี่กะเกษตรกรก็ยากจนพอ พอมีอ่างตัวนี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยครับ เกษตรกรนี่จะไปไหนเลยอยู่บ้านเนี่ยการเนี่ยอ่าเนี่ยให้เนี่ยหน้าสองเตี้ยสามเตี้ยกันเนี่ย ต้องมีอ่างนี่กันนี้ขึ้นมานี่โธ่สุดยอดอะ <coughs> แถวบ้านนี่ได้อยู่ดีกินดี นะครับ
เครื่องมือที่สองที่ใช้ในการบริหารจัดการน้ำคือฝาย ฝายสำคัญที่กั้นแม่น้ำสำคัญของจังหวัดเชียงใหม่ แม่น้ำปิง ฝายที่ว่าคือฝายดอยน้อย ฝายดอยน้อยก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลักษณะทั่วไปของฝายดอยน้อยเป็นฝายคอนกรีตเสริมเหล็กสันฝายโค้งจำนวนสองช่อง กว้างช่องละ สิบห้า เมตร มีบานประตูระบายน้ำชนิดบานเหล็กโค้งจำนวนหกช่องบาน กว้างช่องละ สิบสองจุดห้า เมตร และมีฝายน้ำล้นจำนวนสองช่อง ความยาวรวม หนึ่งร้อยห้า เมตร ลำน้ำปิงบริเวณด้านหน้าฝาย สามารถเก็บกักน้ำได้ สามจุดหนึ่งสี่ ล้านลูกบาศก์เมตร มีพื้นที่ของชลประทานที่ได้รับประโยชน์จากฝายดอยน้อย หนึ่งหมื่นแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ไร่ และพื้นที่การเกษตรที่ได้รับประโยชน์จากสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า เก้า สถานี รวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบ ไร่
ฝายน้อยนะครับตั้งแต่ผมจำความได้เนี่ย ฝายน้อยคงอายุเกือบร้อยปีแล้วครับเดิมมันเป็นฝายไม้เลียงหินสร้างตามภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ แล้วก็มามาได้งบประมาณของกรมชลประทานปีสามสิบเป็นคอนกรีตฝายน้ำล้น พอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีเกิดอุทกภัยใหญ่ฮะ น้ำฝายนั้นพังหมดเลย ก็ได้งบสนับสนุนจากกรมชลประทานมาสามร้อยแปดล้าน มาสร้างจุดนี้ครับ พอใจมากครับสามารถสร้างอาชีพด้านเกษตรกรรม เพราะส่วนมากแล้วตำบลในหล่อนะฮะเป็นอาชีพเกษตรกรรมมะม่วงลำไยเป็นส่วนมาก
เครื่องมือที่สามประตูระบายน้ำ ประตูระบายน้ำตัวแรกที่กั้นแม่น้ำปิง ซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งในการบริหารจัดการน้ำ ทั้งช่วงน้ำแล้งและช่วงน้ำหลาก คือประตูระบายน้ำในลำน้ำปิง หรือที่เรียกกันว่าประตูระบายน้ำท่าวังตาล ตั้งอยู่ตำบลป่าแดด อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่
จากฝายไม้ไผ่มาเป็นฝายหินทิ้งแล้วก็เป็นปตร ซึ่งเราได้รับการสนับสนุนจากภาคส่วนทุกภาคส่วนที่มาร่วมสนับสนุนดูแลพี่น้องประชาชนตำบลต้าวังตาลไม่ใช่แค่ตำบลต้าวังตาลนะเจ้าประตูตรงน้ำประตูน้ำตรงเนี้ยสามารถตั้งลุ่มน้ำปิงตั้งใต้ประตูแม่ปิงเก่าท่าปะโก อาจารย์ก็ได้รับน้ำตรงนี้ผลประโยชน์ตรงนี้มาถามว่าได้ผลประโยชน์มากไหมมากนะเจ้ามากตรงไหนก็คือการปิดเปิดน้ำการรับน้ำสามารถ ต้านได้รับน้ำได้ประมาณปริมาณเท่าไหร่สามารถรู้แม้กระทั่งน้ำท่วมน้ำแล้ง
พวกเราชาวชนประทาน
กรมชลประทานเป็นองค์กรอัจฉริยะที่มุ่งสร้างความมั่นคงด้านน้ำ Water Security เพื่อเพิ่มคุณค่าการบริการภายในปีสองพันห้าร้อยแปดสิบ
ทำงานเพื่อแผ่นดินไทย ร่วมมือ ร่วมประสา
วิสัยทัศน์ของกรมชลประทานเป็นแนวทางในการบริหารจัดการน้ำเพื่อสร้างความมั่นคงด้านน้ำให้กับจังหวัดเชียงใหม่
น เชี่ยวชาญงานที่ทำเก่งงานเก่งคิด รับผิดชอบงาน ร่วมมือ ร่วมประสานเชี่ยวชาญงานที่ทำนำประโยชน์สู่ประชาชน